สุดยอดมาลัยน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อกรรชัยไลฟ์สดไม่ถึงชั่วโมง ยอดมาลัยพุ่งแสนแตก ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะล่าสุดพี่น้องจบไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั่นคือไลฟ์สดของพ่อกรรชัยนะครับผมเนาะกับ FC พลังเงียบแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อย ทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดของพ่อกรรชัย ต้องบอกว่าไลฟ์สดไม่ถึงชั่วโมง แต่ยอดมาลัยพุ่งแสนกว่าบาทพี่น้อง แต่พ่อกรรชัยปิดมาลัยวันนี้ของอีหล่าน้อยเฮาคือมาลัย100,000 บาทนะครับผม สืบเนื่องจากอีหล่าน้อยเฮาพี่น้องวันนี้เดินทางไปปิดฤดูกาลนะครับผมเนาะวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อย2ที่พี่น้องเอิ้นกันแล้วนะครับผมเนาะวันนี้อีหล่าน้อยเฮาก็จะขึ้นเวทีพ่อกรรชัยเพิ่นก็เลยไลฟ์สดเฉพาะกิจเนาะครับผมเนาะไลฟ์สดเฉพาะกิจวันนี้นั่นคือ เพื่อทำมาลัยให้อีหล่าน้อยเฮาในวันนี้โดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับมาลัยวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะที่ตอนนี้ยอดทะลุ600,000กว่าบาทเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ปรากฏว่ามื้อนี้พี่น้องแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา FC พลังเงียบทุกผู้ทุกคนบ่เฮ็ดให้อีหล่าเฮาน้อยหน้าใครอย่างแน่นอนพี่น้องร่วมพลังโอนมาลัยน้ำใจนะครับผมเนาะให้อีหล่าน้อยเฮาคนละ10คนละ20คนละ100มีหลักพันบ้างนะครับผมเนาะนี่ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยทุกผู้ทุกคนแทนอีหล่าน้อยเฮานำแทนลูกสาวเฮานำเนาะครับผมเนาะแล้วก็มียอดใหญ่นะครับผมเนาะจากทางแม่กาโมแล้วก็พี่อีเตอร์ที่โอนให้ลูกสาวในมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณเช่นกัน ต้องบอกว่า FC หลาน้อยเฮาทุกผู้ทุกคนสุดยอดอีหลีพี่น้องทำเพื่อลูกสาวอย่างเต็มที่นะครับผมเนาะทุกคนรวมพลังกันรวมมาลัยน้ำใจให้หลาน้อย ตามกำลังความสามารถของแต่ละบุคคลที่มีอยู่ณขณะนี้ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเนาะพ่อกรรชัยหลาน้อยเฮาแจ้งออกมาแล้วว่าวันที่ 9 ที่จะถึงนี้มีไลฟ์สดที่บ้านอีหลาน้อยเฮากับไลฟ์สดคณะน้องใหม่มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์วสันเดะอย่าลืมอย่าพลาดชมกันนะครับผมเนาะวันที่ 9 ที่จะถึงนี้ เริ่มเวลา 2 ทุ่มตรง ส่วนมื้อนี้นะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮาขึ้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือวงสาวน้อยซองแหละพี่น้องใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิด สามารถทักไปซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะเข้าไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาเข้าไปกำลังใจ บุคลากรในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้าไปสนับสนุนองค์กรกันได้เนาะครับผมเนาะในมื้อนี้ ทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับผมเนาะด้วยภาพบรรยากาศวินาทีมาลัยอีหล่าน้อยเฮาแสนแตกในมื้อนี้ บรรยากาศในไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยจะเป็นแบบใดใครอยากดูแบบเต็มๆสามารถเข้าไปดูย้อนหลังไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยได้เนาะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานเอาบรรยากาศบางส่วนบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน ทิ้งท้ายด้วยไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ
เอา ใส่เปิดกล้องดู ลูกสาวมา หัวยัง
ก็
อุ๊ย อุ๋งอิ๋ง อยากได้มาลัยไหมลูกวันนี้
จ๋า อยากได้พ่อ
หน้าลานะนี่ เธอไม่ได้สักพวงเลยนะ
พ่ออะไรให้หลานนี่
เธอ ยังเกาะ
พ่ออะไรให้หลานเนี่ยจ้า
โอ้ยไม่ว่างเลย กำลังไลฟ์อยู่เอา ขอบคุณ FC
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมาลัยมื้อนี้เด้อจ้า
เอาสัก 20,000ก็พอไม่ต้องเอาเยอะหรอกวันนี้
เอา
เป็นอะไรเสียงเมิบเมิบไม่สบายใช่ไหมล่ะถือฝน
อันนี้ล่ะพ่อ
ถืกฝน
มันถูกฝนมันก็หมบ
เอาวันนี้การันตี100,000เอาวันนี้การันตี100,000เฉพาะวันนี้นะนี่ เฉพาะวันนี้นะนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC หน่อยเร็ว
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนเด้อจ้าที่โอนมาลัยให้หลามื้อแลงไปหาหลาแหน่เด้อจ้า ขอให้พ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ
แล้ววันที่ 9วันที่9เชิญชวน
ขอบคุณ
FC หน่อยวันที่9มูลอุยปุย
วันที่9หลามีไลฟ์อยู่เด้อจ้าไลฟ์อยู่หม้องเก่ากับทีมงานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
ชุดลำชุดอะไรเป๊ะต้องเป๊ะนะต้องเป๊ะนะเออเอา โอเคโอเค
ขอบคุณมาก
อ้าว
พ่อสิไปตอนใดจ๊ะ
ไปใส่
ไปงานจ้ะ
ก็
เขาเที่ยวอยู่ไสนี่
พ่อกานต์ชัยอยู่ไส
อยู่ห้องอยู่หอนี่ไงอยู่บ้านแพงนี่แหละ
อ๋อ
ก็จะออกไปสัก5-6 โมงนี่แหละ
จักหน่อยเดี๋ยวจักหน่อยหลาก็ออกไปแล้วจ้ะ
เออออกไปก่อนเลยพ่อต้องอาบน้ำอะไรก่อน โอเคเจอกันที่งานเหรอลูก
โอเคจ้ะ
จ้าจ้าจ้า บายบาย แน่นางอยาก <laughs> ปาด7,500พันอะไรอะไรเนี่ยแม็ก1,500ยายไรหนึ่งเนาะ มาพี่น้องมา อีก15 นาทีจะบอกยอด พี่น้องบ่ได้พอแสนดอกเนาะมื้อนี้เนาะจัก 3-4 หมื่นก็ดีใจแล้ว ข้อยน้ำตาไหลเลย พ่อไลฟ์ให้หลาแหน่เพิ่นว่า เอา ทีแรกนางไม่รู้นะว่าผมไลฟ์ อันพ่อไลฟ์ให้หลานพ่อบอกว่าบ่มีมาไลฟ์หน้าลาเด้อเพิ่นน่ะ นางก็บอกว่าพ่อไลฟ์ให้หลาแหน่เพิ่นน่ะ คืนนี้แหละจะไปคล้องเอง คืนนี้จะไปคล้องลูกสาวเองเลย เอาสิ คล้องเองเลยวันนี้น่ะคล้องเองเลย มาโอนมาพี่น้องโอนมา นางไม่สบายโดนฝนทุกวัน ตั้งแต่วันนู้นโดนฝนตลอด ลูกสาวโดนฝนตลอดเลยครับ สงสารนาง แต่นางก็สู้สุดใจเลยเด้ ออกเช็คซาวด์ก็กางร่มตากฝน สุดยอดเลย ไลฟ์เฉพาะวันนี้อ๋อไลฟ์ตอนนี้ แล้วก็ทำอะไรคืนนี้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับยอด 60536 นะครับ ซอยกันได้อพี่น้องโอมอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งเพียง เห็นหลวง ตอนนี้อีก 15 นาทีครบ 1 ชั่วโมงครับ ไลฟ์สด แตกแน่นอนเพิ่นว่า บ่าวอีสาน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มียอดเข้ามาอีก 11,000มียอดเข้ามาอีก 11,000ครับ ยอดใหญ่ครับ มียอดใหญ่เข้ามาอีก11,000 แสนแตกแล้ว อู้ย ใช่ไหม แตกเรียบร้อยครับ ของใคร 11,000นี่ไงพี่อีเตอร์อู้ขอบคุณพี่อีเตอร์ สาธุ สาธุ มาแล้วพี่อีเตอร์ พี่อีเตอร์ ขอบคุณพี่อีเตอร์นะครับ ให้พ่อการ 1,000 คะแนน ให้อีหลา 10,000 คะแนน แสนแตกเรียบร้อยพี่อีเตอร์ปิดยอดให้แล้วครับ โอ้ สาธุขอบคุณมากนะครับผมอวยพรพี่อีเตอร์ วันนี้ขอบคุณพี่อีเตอร์กับแม่กาโม่นะครับผมขนลุกเลย1 ชั่วโมงแสน1 ชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงครับ 45 นาทีแสนแตก